นี่คือสภาพเช้าวันที่สองคือตื่นมาทำข้าวให้เตี่ยแต่เช้า แล้วก็แบบโห วุ่นวายมากเลยไม่เคยทำกับข้าวเลยอะ นี่คือยังปั่นไม่ละเอียดด้วยโอ้ยต้องปั่นใหม่อีกระหว่างที่ปั่นข้าวอยู่เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเตี่ยกัน ไปดูสมบูรณ์กันโอ้โหฉี่เต็มยัง ฉี่เต็มยังเนี่ยไหนดูซิ อาบน้ำเตี่ยก่อนนะ น่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งพอดีแหละถ้าทำเตี่ยเสร็จก็จะทำน้ำซุปเสร็จแล้วก็จะไปได้ป้อนข้าวได้เลย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนี่เป็นไงเรียบร้อยข้าวปั่นของสมบูรณ์เสร็จแล้วนี่ ข้าวก็ต้องป้อนงานก็ต้องทำโอ้ชีวิตนี่คือฉันแบบ ทำมาแบบเกินใช่ไหมแล้วก็คิดว่าแค่ไหนก็แค่นั้นเดี๋ยวอิ่มแค่ไหนก็แค่นั้นแต่นี่คือป้อนมาจะชั่วโมงเลยยังไม่อิ่มเลยจ้าป้อนข้าวเตี่ยแล้วเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลเพื่อดูแม่ผ่าตัด คือแบบโอ้โห ที่จอดรถยาวเป็นดาวอังคารเลยนี่คือเดินไกลมากเลยอ่ะเออ คนเยอะมากดูดิ เหมือนโอท็อปเลยอ่ะ
อืมพร้อมแล้ว
วัยรุ่นพร้อมยัง ฮะ
พร้อมแล้ว
หลับดีไหมเมื่อคืนหลับได้เยอะไหม
กินยานอนหลับยังไม่ค่อยหลับแต่หลับหลับตื่นตื่น
เออ ตอนนี้ก็สองชั่วโมงละเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงจะครึ่งละชั่วโมงที่สามแล้วจะเข้าชั่วโมงที่สี่แล้ว ก็ยังไม่ออกคือ รอจนแบบว่านี่ดูดิ เขาไปกันหมดแล้วอะเหลืออยู่คนเดียวแล้วอะตอนเนี้ย นี่คือจะออกมาแล้วแม่ พี่เขาบอกว่า ใช้เวลาผ่าจริงๆสองชั่วโมงแต่ว่าไปติดรอนานตอนนี้แม่ก็เข้า ไอ ซี ยู แล้วคืนนี้จะต้องอยู่ ไอ ซี ยู หนึ่งคืนแน่ๆเพราะว่าเพื่อที่จะดูอาการนะคะไปละ ไอ ซี ยู
นั่งเฝ้าแม่ไม่กล้ากินน้ำเลยกลัวปวดฉี่ไปห้องน้ำแล้วเขาหาไม่เจอ
ก็เข้าไปเยี่ยมแม่เรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่จะต้องไปเอามาก็คือน้ำแข็งหนึ่งถุงกระดาษทิชชู่สบู่ แล้วก็นมให้แม่แล้วก็แพมเพิร์สเดี๋ยวมาให้พี่เขานะคะ มาซื้อของเซเว่นนี่ค่ะ โอ้โห คือตอนเนี้ย ประมาณ จะบ่ายสองไม่ได้กินข้าวเลยนี่ อันเนี้ยช่วยได้
วันนี้สมบูรณ์เจอกับข้าวเซเว่นน่ะ
เปลี่ยนเมนูมั่งเบื่อเสียเบื่อ นี่ โจ๊กหมู ปั่นละเอียด ที่ป้อนน้ำเปล่าไม่กินแต่เมื่อกี้ไปเปลี่ยนเป็นน้ำมะพร้าวเย็นๆมาโอ้โหกินหมดแก้วไม่เหลือเช้าวันที่สามที่แม่ไปผ่าตัดนะโอ้โห แต่คนเนี้ยเนี่ยดื้อมากๆเลย ดื้อฉ่ำมากเลยอ่ะ ให้กินอะไรก็ไม่กินต้องมือปัดตลอด โอ้โห ไม่ได้เลี้ยงง่ายๆนะเนี่ยสมบูรณ์เนี่ยติดเตียงมาสิบสามปี อยู่รอดปลอดภัยมาดีจนเพื่อนเข้าไปกันหมดนี่ก็ยังไม่ไป นี่แหมอยู่ทนมาก จะอยู่กับทองสุกนี่อาบน้ำเปลี่ยนผ้าให้เรียบร้อยแล้ว เคลียร์งานตอนเช้าเสร็จ เดี๋ยวจะไปหาแม่ที่โรงพยาบาลแล้ว เพราะว่าตอนเช้านี่คือปกตินี่คือไม่เคยตื่นเลยนะ ไอ้แปดโมงเนี่ยไม่เคยเจอกันเลย นี่คือต้องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงมาทำงานให้เสร็จทำเตี๋ยให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาแม่ที่โรงพยาบาล คือแบบโอ้โห สุดยอดเลยชีวิต
การมาโรงพยาบาลตอนเช้านี่บอกเลยโอ้โหสาหัสมาก คือวนรถรอบโรงพยาบาลเลยจ้ะยังไม่มีที่จอดรถเลย
กว่าจะหาที่จอดรถเจอได้ วนไปประมาณรอบหนึ่งโชคดีมากเจอ แม่ยังไม่ออกจาก ไอ ซี ยู เลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ไอ ซี ยู เลย อันนี้ฉันก็เสลอมากไปกดตรงนี้จ้ะ คือตลกมากอ่ะ เออ เขาอยู่กับตรงนี้ ไปเอ็กซเรย์แล้ว ติก มีกระติกหนึ่งใบหลังจากผ่าเพื่อที่จะทำให้ เอ่อ ตัวไอเนี้ยค่ะ ตัว ตัวลดความปวดของขา นี่คือออกมาจาก ไอ ซี ยู แล้วเป็นไงคะคุณทองสุข
สบายโลด <laughs> ชิว
ฮะ เชื่อผ่าตัดแล้วลำบากไหม
ๆไม่ลำบากหรอก
เจ็บไหม
มันเขาวางไอ้ยาครึ่งท่อนไง
อ๋อ บอกหลังเขาบอกหลังเธอใช่ไหม
บล็อกหลังชาชา
อ่า
มันชาชาแล้วก็เขาทำไม่รู้ไม่เจ็บเลย
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
อ่า นี่คือวันที่หนึ่งนะ หลังจากผ่าตัดยังพูดได้ขนาดนี้คิดดูไม่ต้องกลัว
<laughs>
ใครมีอาการปวดเข่ามาผ่าเถอะ อย่าเก็บไว้
เออ เนี่ยอย่าทนเจ็บอย่าทนทรมานเนี่ย
นี่ ต้องทนไหม ต้องทนไหม แต่คิดว่าต้องทนไหม
ไม่ต้องทนก็มาเลยมาเลย
มาเลยนะ หมอผ่ากี่วันละกี่ขา
อ่า
หมอผ่าเยอะด้วยสบาย
หมอผ่านิ้วมั่งผ่านิ้วมือมั่งผ่านิ้วขากันมั่ง รอคิวกันเต็มเลยเมื่อเช้าอ่ะเมื่อวานอ่ะอืม
<laughs> เออ นี่ นี่คือวันแรกหลังจากออกโรงพยาบาลมาแล้วนี่ ต้องทำกับข้าวให้สมบูรณ์ด้วย โอ้โห ชีวิต จากทำงานเราก็ต้องมาป้อนเตี๋ย ป้อนข้าวกันทุกวัน ภูมิใจนำเสนอ แกงเลียงผัก นี่ ปั่นมาเรียบร้อย จะได้ไม่เบื่อ คือต้องมาทำกับข้าวไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแต่เช้าใช่ไหม ก็ต้องทำกับข้าวเตรียมพร้อม พรุ่งนี้อาบน้ำเสร็จแล้วก็ป้อนข้าวแล้วก็ไปทำงาน ค่อยกลับมาใหม่ อ่า นี่แต่ละวันเป็นลูปแบบโอ้โห สุดยอดมาก ภารกิจยามเช้าคือปั่นข้าวแล้วก็ป้อนเตี๋ย นี่ ตอนนี้ก็ผ่าตัดเสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่ห้องพิเศษนะคะ ความรู้สึกคุณเป็นยังไง แผลคุณดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะเลย
ก่อนหน้าเนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ก็ทำแผลทำอะไรงี้ไง
นี่คือแผล อ่า
พยาบาลก็มาให้ไอ้ยาฆ่าเชื้อทุกวัน
มาแล้วไปฝึกเดินยัง
ฝึกแล้ว
เดินได้ไหม
ได้
เดินเองได้เลยเหรอ
ก็ในใส่ walker ไงก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ อ่า อ่า
ขี่ได้
อันนี้คือเดินเองได้แล้วเหรอ
ได้กระดกแข้งกระดกขาได้
โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยรอบนี้
งอได้
รอบนี้ไม่ธรรมดาเว้ยรอบนี้ดีนะลองลองขยับขาดูดิ
อืม อืมเนี่ย
ปวดไหม
มันก็ปวดตามนั่นของมันนั่นแหละ
อ๋อ
ที่มันผ่า
นี่
กระดกแข้งกระดกขามันก็ดีขึ้นดีไว
มีอะไรมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่ปวดขาไหม
โอ้ยไม่ต้องกลัวมาผ่าได้เลย
ฮะ
มันมาผ่าได้เลยไม่ต้องกลัวอย่าทรมาน
ใช่ไหมพอหลังจากผ่ามาสองขาแล้วเป็นไง
อืม ดีมาก
เออ เนี่ย
เดี๋ยวกลับไปก็เดินได้เหมือนเดิม
กลับไปขาสวยเลยเนี่ยนี่ขาตรงเลยนะเนี่ย
เออดูสวย
ตอนแรกขามันโก่งแล้วนะ เนี่ยขาเนี้ย ตอนที่ไปเอ็กซเรย์เขาที่แล้วนี่คือโก่งแล้ว แต่นี่คือหมอผ่าให้ก็คือเนี่ยขาเนี้ยจะตรงแล้วทีเนี้ยก็จะสวยแล้ว เดินได้สวยงามเลยเธอ ฉันจะบอกเลย เออ เนี่ยแหละ
ชิวๆ
เพื่อนเพื่อนยังมีอีกเยอะไหม เพื่อนที่เพื่อนที่รอผ่า
โอ้ รอผ่ามีหลายคนจนจนบอกหมอว่าหาลูกค้าให้หมอหมอบอกว่าไม่ต้องหาแล้วนะ ไม่ต้องหาแล้วลูกค้าเยอะแล้ว
<laughs> การรู้สึกถึงแผ่นดินไหวไหม ขอขอเล่าเรื่องนิดนึง เออ
โอ้เตียงเตียงสั่นอย่างนี้เลยหมุนอย่างนี้เลย
แล้วแล้วตอนนั้นตอนนั้นคิดยังไง
เพราะว่า คิดว่ามีมีใครมาเขย่าเตียงวะเนี่ย พอพูดถึงเรื่องจะกลับบ้านมีใครเขย่าเตียงไหมเนี่ย เออที่ไหนได้แผ่นดินไหว
โอ้โห เป็นไง
นะโรงพยาบาลเข็นคนไข้ออกมาข้างนอก
อ่ะแล้วทำไมเขาไม่เข็นเธอไปอ่ะ
ไม่เห็นแล้วนั่นตึกเตี้ยไงตึกข้างนอกอ่ะ
อ๋อเราอยู่ตึกเตี้ยเราเขาเขาเขาอพยพตึกสูงก่อน
อืมเขาออกทางนู้นก่อน
อ๋อ
สูงสูงก่อน
อ๋อ
เนี่ยเขาออกติ๊กต็อกนั่นนะ
เอา